สวัสดีนักเรียนที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้พบกับคุณครูน้ำในรายวิชาศิลปะนะคะ และในวันนี้คุณครูจะมาทำการทบทวนเนื้อหาที่เราได้เรียนไปแล้วในสัปดาห์ก่อนๆตั้งแต่เราเริ่มเรียนเปิดในภาคเรียนที่2นะคะ ก่อนที่จะผ่านพ้นปีใหม่นี้ไปนะคะ เราจะต้องทำการทบทวนนะ เพราะว่าคุณครูอยากรู้ว่านักเรียนเนี่ยยังมีความรู้ที่คุณครูได้สอนไปอยู่บ้างหรือเปล่า และในวันนี้นะคะ เรื่องที่จะทบทวนเรื่องแรกก็คือทัศนธาตุนะคะ นักเรียนทราบไหมคะว่าทัศนธาตุเนี่ยหมายถึงอะไรยังจำได้อยู่ไหมเอ่ย ทัศนธาตุนะคะก็คือสิ่งเล็กๆนะคะที่นำมาประกอบกันจนเกิดเป็นงานทัศนศิลป์นะคะนำมาสร้างสรรค์เป็นงานศิลปะ ทัศนธาตุอย่างแรกนะคะ คืออะไรเดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันเลยค่ะ ทัศนธาตุอย่างที่1นะคะ อันดับแรกเลยก็คือจุดนั่นเองนะคะ จุดเล็กๆ จุดน้อยๆ ที่เราเห็นอยู่ตรงหน้านี้นะคะ เป็นสิ่งเริ่มต้นเป็นอย่างแรกเลยนะคะ เวลาจะสร้างสรรค์งานศิลปะ ฉะนั้นแล้วจำได้ไหมที่คุณครูเคยบอกนักเรียนว่าจุดเนี่ยมีทั้งธรรมชาติสร้างขึ้นและมนุษย์สร้างขึ้นนะคะ ทีนี้เมื่อจุดนำมาเรียงต่อๆกันจึงเกิดเป็นเส้นนะคะ เมื่อเกิดเป็นเส้นนะคะ เส้นก็จะให้ความรู้สึกนะคะ ซึ่งอย่างเช่น เส้นตรงแนวตั้งนะคะ ให้ความรู้สึกมั่นคงนะคะ แข็งแรง เส้นโค้งนะคะ ก็จะให้ความรู้สึกอ่อนโยน นุ่มนวลนะคะ เส้นต่างๆที่เราเห็นอยู่ตรงหน้านะคะ ให้ความรู้สึกหลากหลายนะคะ เพราะว่าเวลาสร้างสรรค์งานศิลปะเนี่ย การใช้เส้นเนี่ยจะสามารถสะท้อนออกมาให้เห็นถึงความรู้สึกของผู้ถ่ายทอดงานศิลปะนั่นเองนะคะ ฉะนั้นเส้นก็จึงกลายเป็นทัศนธาตุลำดับที่2ต่อจากจุดนะคะนักเรียน เดี๋ยวเราไปดูทัศนธาตุลำดับที่3กันว่าคืออะไร ลองคิดดูซิว่าคืออะไรยังจำได้อยู่ไหม ทัศนธาตุลำดับที่3นะคะ เมื่อนำเส้นมาต่อกันจึงเกิดเป็นรูปร่างนะคะ รูปร่างมี2มิตินะคะ ที่อยู่ด้านซ้ายมือจะมีลักษณะแบนๆนะคะ แล้วก็มีเพียงแค่ความกว้างกับความยาวนะคะ นักเรียน ทีนี้เรามาดูด้านขวามือนะคะ ก็คือรูปทรงนะคะ รูปทรงมี3มิตินะคะ อย่าจำสลับกันนะคะนักเรียน รูปทรงมี3มิติ มีความกว้าง ความยาว ความลึกหรือความหนานะคะ จะดูมีมิติมีความสมจริงขึ้นมา อาจจะสามารถจับต้องได้นะคะ ดูมีความหนาๆขึ้นมาทันทีนะคะ เดี๋ยวเราไปดูทัศนธาตุลำดับที่4กันนะคะ ว่าคืออะไร ทัศนธาตุลำดับที่4นะคะ ก็คือสีนั่นเองนะคะ ที่นักเรียนเห็นตรงหน้าคุณครูเคยให้ปฏิบัติมาแล้วนะคะ สีนะคะ ที่เราเห็นตรงนี้คือวงจรสีนะคะ สีเป็นส่วนสำคัญอย่างหนึ่งในการสร้างสรรค์งานศิลปะเพื่อให้มีสีสันสวยงามนะคะ พอมีสีสันสวยงามงานก็จะดูน่าสนใจนะคะ มีความน่าสนใจมากขึ้นนะ ดึงดูดผู้ชมมากขึ้นนะคะ นักเรียน ต่อมานะคะเราจะมาต่อกันที่ทัศนธาตุลำดับสุดท้ายก็คือพื้นผิวนั่นเองนะคะ พื้นผิวหรืออย่างหนึ่งที่เรียกเป็นภาษาอังกฤษว่า texture นะคะ การที่เราสังเกตดูพื้นผิวสิ่งต่างๆที่อยู่รอบๆตัวเรานะคะ แล้วนำมาสร้างสรรค์เป็นงานศิลปะก็จะทำให้งานเนี่ยดูมีมิติมีความน่าสนใจมากขึ้นนะคะ การที่เราใส่ texture ลงไปเนี่ยทำให้งานเราดูโอ้สวยขึ้นมาเลยทันทีนะคะ นักเรียน ต่อมานะคะเรามาดูในเรื่องของวงจรสีนะคะ เพราะว่าคุณครูเคยให้นักเรียนได้ปฏิบัติไปแล้วนะคะ เรื่องของการผสมสีนะคะจำได้ไหมคะว่าแม่สีนี้มีกี่สี นักเรียนห้ามลืมเลยนะคะ เพราะครูน้ำเนี่ยชอบออกข้อสอบคำถามนี้บ่อยมาก แม่สีนะคะมี3สีประกอบไปด้วยสีแดง สีน้ำเงิน สีเหลืองนะคะ อยากให้นักเรียนทราบไว้ว่าสีแดงนะคะ เป็นสีที่ไม่สามารถมีสีใดผสมออกมาเป็นสีแดงได้ สีน้ำเงินก็ไม่สามารถมีสีไหนผสมออกมาเป็นสีน้ำเงินได้ และสีเหลืองก็ไม่สามารถมีสีไหนที่ผสมออกมาเป็นสีเหลืองได้นะคะ ฉะนั้นแล้ว3สีนี้จึงเป็นแม่สีในงานทัศนศิลป์นะคะ นักเรียน เดี๋ยวคุณครูจะพาไปดูขั้นตอนในการผสมสีให้ได้สีลำดับที่2นะคะ การผสมสีลำดับที่2นะคะ หรือสีขั้นที่2ก็คือการนำแม่สีนะคะมาผสมกันให้เกิดเป็นสีใหม่ขึ้นมา อย่างเช่นตัวอย่างที่เราเห็นอยู่ตรงหน้านะคะ คือสีแดงกับสีเหลืองซึ่งเป็นแม่สีเหมือนกันนะคะนำมาผสมกันจึงเกิดเป็นสีส้มนั่นเองค่ะ สีแดงผสมกับสีน้ำเงิน เกิดเป็นสีใหม่ก็คือสีม่วงนะคะ และสีน้ำเงินผสมกับสีเหลือง ผสมออกมาได้เป็นสีเขียวนั่นเองนะคะ นักเรียนจำให้ได้นะคะ เพราะว่าเวลาที่คุณครูสอนเนี่ยคุณครูสังเกตมีนักเรียนหลายคนชอบถามคุณครูเวลาสอนครูครับ สีม่วงเอาสีอะไรกับสีอะไรมาผสมกัน คุณครูจะได้ยินคำถามนี้บ่อยมากเลย ฉะนั้นจำให้ได้นะคะ นักเรียนเคยปฏิบัติแล้วนะคะ ต่อมานะคะมาดูสีลำดับที่3หรือการผสมสีให้ได้สีขั้นที่3นะคะ ก็คือการนำแม่สีมาผสมกับสีขั้นที่2ที่เราเพิ่งผสมไปเมื่อสักครู่นะคะ ตัวอย่างที่อยู่ตรงหน้านี้ก็คือสีน้ำเงินซึ่งเป็นแม่สีผสมกับสีเขียวเป็นสีลำดับที่2นะคะ ผสมกันจะได้สีเขียวน้ำเงินนะคะ หรือสีน้ำเงินเขียวนะคะ นักเรียน สีน้ำเงินผสมกับสีม่วงก็จะได้สีน้ำเงินม่วง หรือสีม่วงน้ำเงินนะคะ สีแดงผสมกับสีม่วงก็จะได้สีม่วงแดงนะคะ หรือว่าแดงม่วงก็ได้นะคะ แล้วแต่ว่าเราจะเรียก แต่ว่าวิธีเรียกให้ใช้ชื่อของสีสองสีที่ผสมกันนำมาเรียกเป็นชื่อใหม่นะคะ นักเรียน เอาละและทั้งหมดนี้นะคะที่เราเพิ่งดูไปสี3ลำดับ ตั้งแต่แม่สี สีขั้นที่2และสีขั้นที่3ทั้งหมดเรียกว่าวงจรสีนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะพานักเรียนไปดูเรื่องต่อไปที่เราเรียนกันนะคะ เรื่องที่เราจะทบทวนเป็นเรื่องต่อไปก็คือแสงเงานะคะ ซึ่งตรงนี้นักเรียนเพิ่งเรียนไปล่าสุดเลย ยังจำได้อยู่หรือเปล่า คุณครูมีแบบฝึกหัดให้ทำด้วยนะคะจำได้ไหม ถ้ายิ่งทำแบบฝึกหัดเท่าไหร่เรายิ่งจำได้นะคะ นักเรียน เดี๋ยวคุณครูไปอธิบายให้ฟังนะคะว่าเนื้อหาของแสงเงาเป็นยังไง แสงและเงานะคะก็คือภาพและแสงเงา เป็นภาพที่เกิดจากการนำเอาแสงและเงานะคะ มาประกอบภาพโดยวางตำแหน่งของแสงและเงาให้สมดุลกัน ซึ่งจะช่วยให้เกิดภาพที่สวยงามนะคะ เดี๋ยวเนื้อหาตรงนี้เป็นเพียงเบื้องต้นนะคะ เราไปดูเนื้อหาที่สำคัญสำคัญกันว่า แสงเงาเนี่ยมันมีอะไรบ้าง มันมีอะไรมากกว่าแค่เป็นแสงกับเงานะคะ ก่อนอื่นนะคะ เรามาทำความรู้จักแสงก่อนนะคะ แสงแบ่งออกเป็น2ประเภทนะคะ ประเภทที่1คือ ลำดับที่1นะคะ ประเภทที่1ก็คือ แสงจากธรรมชาตินะคะ เดี๋ยวเราไปดูนะคะว่าแสงจากธรรมชาติมีอะไรบ้าง แสงจากธรรมชาตินะคะก็คือ แสงจากดวงอาทิตย์เลยค่ะ ได้จากธรรมชาติแน่นอน แสงจากดวงอาทิตย์ก็ต้องมีแสงจากดวงจันทร์นะคะ แล้วก็ยังมีแสงจากตัวสัตว์ด้วยนะคะ ก็คือแสงจากหิ่งห้อยนั่นเอง ต่อมานะคะ แสงที่มนุษย์สร้างขึ้น หรือแสงจากมนุษย์สร้างขึ้นนั่นเองนะคะ จริงๆมีเยอะมากเลย เดี๋ยวคุณครูจะยกตัวอย่างมาให้ดู3อย่างนะคะ1นะคะก็คือแสงจากหลอดไฟนะคะ2แสงจากเทียนค่ะ และ3แสงจากไฟฉายนั่นเองค่ะ นักเรียนทราบไหมคะว่าลักษณะของแสงมีกี่ส่วนจำได้หรือเปล่าว่าลักษณะของแสงมีกี่ส่วน คุณครูน้ำเนี่ยให้ทำแบบฝึกหัดตรงนี้ไปแล้วนะคะ ลักษณะของแสงแบ่งออกเป็น5ส่วนนะคะ และลักษณะที่1ที่เรียกว่าไฮไลท์ตรงส่วนที่เป็นขาวๆที่คุณครูใช้ลูกศรชี้ไปนะคะ คือส่วนที่ได้รับแสงสว่างจัดนะคะ หรือโดนแสงมากที่สุดเลยนะคะ ก็จะมีความเป็นขาวๆเลยนะคะ ส่วนที่2นะคะก็คือส่วนที่เป็นแสงสว่างรองลงมานะคะ ที่เรียกว่า light นั่นเองนะคะ ส่วนนี้จะโดนแสงรองลงมานิดนึงนะคะ แต่ก็ยังโดนแสงสว่างอยู่นะคะ นักเรียนจะเริ่มมีเงาแทรกเข้ามาแล้ว ส่วนที่3นะคะก็คือเงาของวัตถุหรือเรียกว่า shadow นั่นเองนะคะ เงาของวัตถุเป็นเงาที่เกิดขึ้นในตัววัตถุเองนะคะ เพราะว่าส่วนนั้นบริเวณนั้นจะไม่ค่อยโดนแสงหรือไม่โดนแสงเลยนะคะ ก็จะมีเงาขึ้นมาที่วัตถุนั่นเองค่ะ ส่วนที่4นะคะเป็นแสงสะท้อนนะคะ เวลาที่ วัตถุโดนแสงนะคะ ด้านหลังอีกฝั่งหนึ่งนะคะ ก็จะมีแสงสะท้อนขาวๆเข้ามานิดหนึ่งเหมือนเวลาที่นักเรียนเนี่ยลองยกตัวอย่างนักเรียนยืนตากแดดหรือว่าเข้าแถวอยู่เนี่ยเราจะสังเกตเห็นว่าตัวเราเนี่ยจะมีแสงสะท้อนมานิดหนึ่งที่บริเวณผิวหนังนั่นเองค่ะ และส่วนสุดท้ายนะคะก็คือส่วนที่เรียกว่าเงาตกกระทบนะคะ หรือเงาตกทอดที่เรียกภาษาอังกฤษว่า cast shadow นั่นเองนะคะ ส่วนนี้นะคะเป็นส่วนที่แล้วแต่ว่าวัตถุเราจะมีลักษณะเป็นแบบใด ถ้าวัตถุเรามีลักษณะเป็นวงกลมนะคะ เงาของเราก็จะมี เป็นลักษณะวงกลมคล้ายๆกันนะคะ หรือวงรี แต่ถ้าเกิดว่าวัตถุเนี่ยโดนแสงมากนะคะ ถ้าโดนใกล้แสงมากนะคะ เงาก็จะมีความเข้มแล้วก็หนามากขึ้น มีความใหญ่ขึ้นนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดโดนแสงน้อยนะคะ แสงสว่างที่โดนน้อยในวัตถุนะคะ ก็จะทำให้เงาเนี่ยมีความเจือนจางลงแบบดูมีความกว้างขึ้นแล้วก็เบาลงไม่ได้เข้มขนาดนี้นะคะ ต่อมานะคะมาต่อกันที่เงานะคะ เงาที่เรียกว่า shadow นะคะ เงาเนี่ยแบ่งออกเป็น2ประเภทเหมือนกันนะคะ ประเภทที่1คืออะไรเดี๋ยวไปดูพร้อมกันเลยค่ะ สักครู่ที่คุณครูได้บอกไปแล้วนะคะ ในลักษณะของแสง ส่วนตรงนี้ก็คือเงานะคะ เงาในตัวนะคะ เงาในตัวเองคืออะไรก็คือเงาของวัตถุนั่นเองนะคะ เงาตรงนี้ตรงที่ลูกศรชี้เป็นเงาที่เกิดขึ้นที่ตัววัตถุเองนะคะโดยไม่ได้มีการตกกระทบใดๆ ลำดับที่2นะคะ ประเภทที่2ก็คือเงาตกทอดหรือเงาตกกระทบนั่นเองนะคะ เงาชนิดนี้นะคะจะอยู่ที่พื้นนะคะ หรือว่าพาดตามวัตถุอื่นๆที่จับกลุ่มวัตถุไว้ใกล้กันนะคะ นะอย่างเช่นภาพตัวอย่างที่เราเห็นตรงหน้านี้เลย เป็นยังไงกันบ้างคะนักเรียนหลังจากที่ทบทวนไปแล้วจำได้ไหมเอ่ยทั้งหมดที่เรียนมาจำได้หรือว่าลืมไปหมดแล้วนะคะ พยายามจดจำให้ได้นะคะ แล้วสไลด์ทั้งหมดที่คุณครูสอนไปนะคะ คุณครูจะส่งไปให้ในกลุ่มไลน์ของพวกเรานะคะ เพื่อนำไปทบทวนอีกครั้งหนึ่งก่อนสอบนะคะ แล้วก็วันนี้ไม่มีอะไรแล้วนะคะ ขอให้นักเรียนมีความสุขในปีใหม่ปี 2565 ที่จะถึงเร็วๆนี้นะคะ ที่สำคัญดูแลสุขภาพแล้วก็หมั่นล้างมือใส่แมสตลอดเวลานะคะครูน้ำเป็นห่วงนักเรียนทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย อย่าลืมกด Subscribe ให้คุณครูด้วยนะคะ